ซุปมะเขือของดีในสวนป้าเว้งปากพนังเมนูนี้ผักข้างบ้านค่ำนี้ช่างหนึ่งจะทำซุปมะเขือ
เออกลิ่นหอมมากบอกหอมจัง ใบกะเพรายอดแดง
ก่อนอื่นช่างหนึ่งจะต้องไปเก็บใบกระเพราก่อนนะนี้ใส่ใบกระเพราเพื่อนๆเป็น
เราจะไปทำซุป พอดีป้าเก็บ ลูกเขือมา
ใบกระเพรายอดแดงอยู่หน้าบ้านนี่เอง
ป้าไปเก็บมาจากสวน เราจะทำซุปมะเขือ เมนูพื้นบ้านของ มีมะเขือเทศด้วยเหรอเราไม่ใส่ เราจะใส่ใบมะกรูดนี้ได้แล้วใบมะกรูด ที่นี่ปากพนังนครศรีธรรมราช บ่อกุ้งเก่าครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วนะไม่ทำละแต่ถมน่าจะทำ พริกอยู่หลังบ้านพริกเนี่ย อันนี้ได้โอเคได้อยู่ ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า แต่ไม่เผ็ดไม่อร่อย ดีปริ ต้นพริก อยู่หลังบ้าน สักกำหนึ่ง ได้ ห้าโมงกว่าๆก็หกโมงแล้วแหละ ใบมะกรูดหอมมาก นี่เห็นวัดสองพี่น้องไหมอันนั้นไม่ นี่ดีปลีหลังบ้าน อยู่ใกล้ๆส้วมนี่แหละ <laughs> ได้หลายอย่างเลยครับผม เนี่ยไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่านะ อันนี้ในครัว เออ ในครัวครัวบ้านๆเนาะตรงนั้นวัดสองพี่น้องนะเห็นมองจากฝั่งที่บ้านจะเห็นวัดสองพี่น้องปากพนังเลย
สังเกตเลยครับเมนูนี้ผักข้างบ้านทั้งนั้นนะพริกมั่งใบมะกรูดมั่งแล้วก็นะใบกระเพรายอดแดงส่วนมะเขือเนี่ยป้าไปเก็บในสวนมาเมื่อกี้เอาไปขายถุงละยี่สิบยี่สิบได้มาร้อยกว่าบาทเออได้มาเป็นร้อยแหละที่เหลือช่างหนึ่งก็บอกว่าขอ ป้าเก็บมาเผื่อหน่อยนะเดี๋ยวจะทำซุปผักเอ้ยซุป
ใครอยากกิน
กิน มะเขือสดๆก็สั่งป้าได้นะครับยังมีในสวนนะครับคือสั่งป้าได้เลยนะป้าเวงเครื่องปรุงต่างๆช่างหนึ่งก็จะใส่ กระเทียมนะหอมแดงนะประมาณนั้นแล้วก็เคยหรือว่ากะปินะครับแล้วก็ ต้มมะเขือให้สุกค่อนข้างจะนิ่มเลยแหละนะอันนี้ก็ใส่เกลือลงไปสักหน่อยหนึ่งเกลือลงในก่อนที่จะต้มมะเขือไงเออมันต้องต้องเป็นกระบวนการนะมะเขือมันจะสดนะครับพอต้มเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็จะไปล้างน้ำเย็นอีกทีหนึ่งนอกน้ำเย็นแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆช่างหนึ่งก็ เนี่ยกำลังหั่นหั่นหั่นตอนแรกจะโขลกหาสากครกไม่เจอเออไม่เป็นไรนะก็ใส่ เนี่ยหั่นก็ได้ไม่เป็นไรตามนั้นไป ในความที่ช่างหนึ่งอ่ะคือเป็นคนเป็นลูกสุดท้องนะก็ติดแม่ก็จะได้ฝีมือการการทำกับข้าวพื้นเมืองมาแล้วก็ไปอยู่ไหนก็ไม่ลำบากทำกับข้าวกินเองได้
อยู่ปากพนังครับผม